เค้กชาเขียวมัทฉะตามคำขอมาแล้วครับผม สูตรวันนี้ไม่ใช้เตาอบ สามสิบ นาทีก็ได้กินแล้วครับ เนื้อออกมาก็นุ่มรสชาติก็หอมกลมกล่อมมากๆเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เตรียมไข่ไก่เบอร์สาม สามฟองครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ แปด ช้อนโต๊ะ ความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้เลยนะครับ เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาครับ หลังจากนั้นก็ตีให้น้ำตาลทรายละลาย เมื่อละลายดีแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ตามด้วยผงฟู หนึ่ง ช้อนชาครับ ผงชาเขียวมัทฉะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับผม ผงชาเขียวแต่ละยี่ห้อความเข้มข้นก็จะแตกต่างกันนะครับ หลังจากนั้นก็ร่อนส่วนผสมของเราลงไปเลย เมื่อร่อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่นมโค หรือว่านมรสจืดนะครับ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ลงไปเลยครับผม หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีอีกรอบนึงครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะแบ่งส่วนผสมออกมาประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะนำไปวาดเป็นรูปดอกไม้นะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ผงโกโก้ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ ทยอยใส่นมโคหรือว่านมรสจืดนะครับ รวมทั้งหมด สอง ช้อนชาครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วก็นำมาเทใส่ถุงบีบได้เลยครับ ใครที่ไม่มีถุงบีบก็ใช้เป็นถุงแกงได้เลยครับ พิมพ์ที่พี่บิ๊กใช้วันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้กหนึ่งปอนด์ ใส่น้ำมันลงไป ทาน้ำมันให้ทั่วเลยครับ ใส่แผ่นรองอบลงไป ทาน้ำมันอีกรอบนึงครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแผ่นรองอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เทส่วนผสมของเราลงไปเลย ไล่ฟองอากาศสักเล็กน้อยครับ กระแทกพิมพ์สัก สี่ห้ารอบได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมที่ผสมไว้กับโกโก้นะครับ มาวาดเป็นรูปวงกลมแบบนี้เลย เมื่อวาดเสร็จแล้วนะครับ ก็นำไม้มาขีดบริเวณขอบพิมพ์เข้ามาตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นรูปดอกไม้แล้วครับผม หม้อที่พี่บิ๊กใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นหม้อธรรมดา เดี๋ยวเราจะอุ่นหม้อไว้ก่อนประมาณ สาม นาทีครับ ด้วยไฟกลาง เมื่อครบเวลาแล้วก็เปิดฝาหม้อออกได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่พิมพ์เค้กของเราลงไปเลย เราจะอบไว้แบบนี้นะครับ ด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อน เป็นเวลาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไฟแต่ละเตาด้วยนะครับผม เมื่อครบเวลาแล้วก็เปิดฝาหม้อออกได้เลยครับ ก็จะได้แล้วนะครับ เค้กชาเขียวมัทฉะของเรา วิธีเช็คว่าส่วนผสมของเราสุกหรือยังนะครับ ให้ใช้ไม้เสียบลงไปแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีส่วนผสมที่เป็นเหลวๆติดมา แสดงว่าเค้กยังไม่สุกนะครับ เราก็อบต่อไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเช็คดูแล้วไม่มีส่วนผสมที่เป็นเหลวๆติดมา ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำพิมพ์เค้กออกมาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูก้นหม้อแล้วก็หม้อนะครับ ว่าไหม้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามกันเข้ามานะครับผม หม้อก็สภาพดีนะครับ ในส่วนของก้นหม้อก็ไม่ได้ไหม้นะครับผม จากนั้นก็นำเค้กออกมาจากพิมพ์ แบ่งไปกินได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงครับ อืม รสชาตินะครับ หอมกลิ่นชาเขียวมัทฉะมากๆเลยครับ ความหวานกำลังพอดี เนื้อเค้กก็นุ่มมากๆเลยครับผม เป็นเมนูที่น้องๆขอกันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ